สวัสดีครับ ผมบุญเรืองขาวนวลครับ เป็นอาจารย์สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาการสุขภาพและการกีฬา ปัจจุบันก็เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการของคณะครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการบริการวิชาการตัวผมเองก็เคยเป็นข้าราชการที่ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขที่สถานีอนามัยบ้านเกาะกลางจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ยเราก็ให้บริการชาวบ้านอยู่แล้วกับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจอย่างหนึ่งตัวผมเองนะครับจบจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรนะครับ เราก็จะเห็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพนะครับ ที่เสด็จออกไปช่วยชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยอันนั้นเป็นแรงบันดาลใจสัญลักษณ์สธที่หน้าอกเราเนี่ยนะครับ มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งว่าขนาดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ยังทำงานเพื่อคนไทยได้อย่างไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับ ซึ่งตัวเราเองเนี่ยควรที่จะเป็นกำลังหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือด้วยอาจจะเป็นด้วยตัวของตัวเองนะครับ ว่าเรามีพื้นฐานที่อยากช่วยเหลือคนอยู่แล้วนะครับ เรามองว่านั่นคือความสุขแล้วก็ได้ทำบุญด้วยนะครับ เราได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ป่วยนะครับ เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขนั่นคือความปิติของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันครับ มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ มีในส่วนของพันธกิจก็คือในการมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม ซึ่งตัวผมเองได้เรามองว่าเราคงเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับในร่วมในการเป็นพลังในการขับเคลื่อนในการพัฒนาเพื่อสร้างแบรนด์นะครับในการที่จะทำไงให้งานวิชาการนะครับนำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็พัฒนาเรื่องของคุณภาพชีวิต ก็เราเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานต่างๆนะครับ เช่นโรงพยาบาลหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขนะครับ ก็เราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็เครือข่ายต่างๆนะครับ ในการที่จะสร้างจุดมุ่งเข็มมุ่งในการที่จะนำไปสู่เรื่องของนวัตกรรมทางสังคมทางสุขภาพนะครับ ทำให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อคนนะครับ ต่อชุมชน เกิดชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนสุขภาวะ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือการสืบสานงานตามพระราชดำริ การออกหน่วยแพทย์พอสวนะครับ ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่ได้มาอยู่ที่มอทักษิณแห่งนี้นะครับ ผมก็ได้ออกหน่วยพอสวอย่างต่อเนื่องนะครับ การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ มหาวิทยาลัยทักษิณเป็นหน่วยวิชาการในการขับเคลื่อนการพัฒนาสุขภาพก็มองว่าเราคงเป็นพลังนะครับในการที่จะช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งในด้านในเรื่องของการป้องกันควบคุมโรค การจัดการสุขภาพชุมชนนะครับ การจัดการภัยสุขภาพ การจัดการในเรื่องของบุหรี่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมสุขภาพ แล้วก็การพัฒนาชุมชนนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ตัวเองทำมาอย่างตลอด แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องครับ คำหนึ่งที่จะบอกตัวเองก็คือว่าเราเกิดเป็นคนไทยก็ต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ต้องทำอะไรที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ ดึงศาสตร์และก็ความเชี่ยวชาญที่จะทำให้เกิดประโยชน์ให้กับทั้งระดับชุมชนนะครับ ระดับสังคม แล้วก็ระดับประเทศนะครับ